ไม่ใช่เบนซ์ไม่มีสิทธิ์จอดนั้น
เหรอ
เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู Honda มาจอดเลย ครับตอนนี้ก็มาถึงที่เบนซ์แล้วนะครับ อ่าอะไรนะอัตต้าเหรอ
อะไรคะคุณตาอันไหน
โคตะ เบนซ์นี้เบนซ์อะไรอัตต้าเหรอ
อันเนี้ยเหรอคะ จี แอล
J
G
G L C ไม่มันเขียนว่าอะไรนะอัตต้าไม่ใช่เหรอ
ไหน
อ๋อน่ะอัตต้าออโต้เฮาส์
แอคต้า เอาใหม่ครับใหม่ครับโยกเยอะๆหน่อยครับ
ครับตอนนี้เราก็ถึง ศูนย์เบนซ์แล้วนะครับศูนย์เบนซ์นะฮะ
บอสบอสสะพายคลิปลิง
ตังค์งั้นนะเอ้านี่ไม่ได้เอาตังค์มานี่
จ่ายแล้ว
มาสะพายย่ามปู่นี่แหละเฮง
ครับ นี่เราก็อยู่ที่ศูนย์เบนซ์นะฮะ อยู่ราชพฤกษ์ครับเบนซ์ศูนย์เบนซ์ราชพฤกษ์ครับ
ตอนนี้ลงไปด้วยดู
หัวแตกเลย ครับ เชิญ Lady first
สองสาวยังไม่มา
Lady first ต้องมีการสแกนก่อนนะครับตอนนี้มีการสแกนฮะให้ตรงหน้าฮะตรงหน้าไหม สแกน
เราโค้ดป่ะ
สามสิบหก ไป
สามสิบหกจุด
วันนี้มาเอาของแถมอย่างเดียวเนี่ยเนี่ย เราก็เดินแล้วได้กระเป๋ามาอันนึงแล้ว
กระเป๋านั่นแหละที่แบกกันละแบกแล้วไปอีกกันละ
เออ พี่เต้เอาน้ำไหม เอาน้ำกินไหม ฮะ อ่ะ พี่เต้
แอตตา
อ่ะ แต่ เอาหลอดไหม
ลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมคะเดี๋ยวไปเสิร์ฟทีเดียวได้นะคะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวข้างหน้าเลย
อันนี้มารับรถใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวไปรับออเดอร์ค่ะ
ใช่ใช่ ขอบคุณ นี่ฮะน้ำแอตตานะฮะแอตตานะฮะของน้ำที่เขามาก่อนนะฮะ อ๋อ อ้าวงั้นนั่งรอเลยใช่ นะครับ วันนี้เรา มารับรถครับ อ่าเชิญแล้วครับตอนนี้เข้ามาข้างใน ครับ โอ้ได้อยู่ห้องแล้วก็ หากันไม่เจอเลยครับนี่ อ๋อรถคันนี้ อันนี้เหรอฮะคันนี้ นี่คันนี้ใช่ไหม โอ้โห คันนี้ครับคันนี้ครับ
นี่บล็อกถ่ายรูปของเรา
ไหนโอ้โห นี่นะครับมีชื่อนะครับมีชื่อนะฮะ นี่ชื่อนะครับมีชื่อนะครับ
อ่ายังไม่จบเดี๋ยวก็จะมี
เดี๋ยวรอภาพมันสลับแป๊บนึง
นี่ครับ
สลับผ้า
อ้าวมี home theater เลยครับโอ้โห
มีแปล
นี่การ
ไม่เสียไหม
สุดยอดสุดยอด
ซอครับ
ขอแสดงความยินดีคุณสรัสส
ไม่เสียนะ ผมไม่โอเคไหมเฮีย
โอเคครับ
จบไม่เสียไม่มีกุญแจดอกใหญ่แต่มีครบไหมเฮีย
โอ้โห นี่ครับที่นี่เขาแค่เปิดก็อลังการแล้วฮะวันนี้ แค่เปิดก็อลังการแล้ว คันต่อไปก็ต้อง
บอกรถรถเลยนะครับ
ครับซอ
พอทำออนไลน์แล้วมันก็ต้อง
ถ้าชอบคันไหนเนี่ย
อ๋อครับ
อันนี้นี่นี่คือพวกไลฟ์
ให้เลียคันนั้น
ครับผมก๊อฟไม่มีปัญหาแต่ตรงนี้คุณก๊อฟอ่ะเห็นเฮียบอกอยากได้ request ตามนี้ผมก็บอกว่ามันไม่เหมือนที่อื่น
มันดีกว่าเยอะเลย
มันมีจอมีอะไรให้เฮียเพราะเป็นโชว์รูมดิจิตอลด้วยครับ
อืม เฉพาะแค่รับรถนี่ก็กินขาดแล้วฮะ
เฮียดูรถก่อน
หรูมากเลย หรูสุด
อันนี้
ครับ
กี่ที่นั่ง
คันนี้เป็นเจ็ดที่นั่ง เอส ยู วี ไซส์ใหญ่สุดของ Mercedes-Benz ครับ
ราคา
คันนี้ราคา หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
หกล้าน
หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
โหครับผม จอนะฮะ
ๆนี่ออก นี่ท่านออกมาเพื่อผู้หญิงทุกคนเลยนะเนี่ย
ตาม ก็ส่งเมื่อเช้าบอกแล้วเมื่อเช้าบอกในห้องแล้ว ว่าคันนี้จะเป็น คือไปทุกที่
ต่อไปก็ผู้นำของท่านนะครับ ต่อไปก็มาออกที่นี่หมด
ครับผม
บอกที่นี่หมด
วันนี้มีของแถมอะไรบ้างครับ วันนี้มารับของแถมก่อน <laughs> วันนั้นได้กระเป๋าไปแล้ว วันนี้มีอะไร
ก็เดี๋ยวมีครับพวกตัวรถก็ครบแล้วครับ
<laughs> มีหมวก
ตรงนี้ของแถมครบแล้วครับผม
ของครบเหรออ๋อของแถมของในรถนะดิ
ใช่ครับผม
ข้างนอกอ่ะ
ครบหมดแล้วมีเคลือบมีเคลือบแก้วมีอะไรหมดแล้วครับผมตรงนี้
เป็นพวกอะไรมั่ง อ๋อ อันนี้ของแถมนะครับ
โอ้นี่ทำ
อันนี้นี่นี่นี่
ทำมาให้บอสเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปก็เป็นชื่อเรานะฮะ
ต่อไปเรามาออกที่นี่นะ
อ๋อแล้ว <laughs> ใส่เครดิตนะ
เขาบอกว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าสมาชิก
เขาบอกว่า
อ๋อสมาชิกนะ
เราอ่ะ
ที่ชอบอะครับ
ออกสิ
มันมือ
ครับ
อลังการใช่ไหมมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อาชีพไง
ไอ้เฮียกันนั้น
มันต้องอย่างนี้
คือตามหลักแล้วชอบคันไหน เดี๋ยวพอดีผมมาติดเครื่องไว้แล้วแอร์มันโดนไฟมันหลอดไฟมันเป็น
ใช่ไหม
แอล อี ดี มันมีความร้อนเดี๋ยวมันจะค่อยๆจางหายไปครับ
ก็ว่าอยู่ห้าหนึ่งสี่ศูนย์งวดนี้
ยังเดี๋ยวยังไงมันจะหายไป
อ๋อครับ ตอนนี้ก็มีการต้อนรับเราอย่างดีมากเลยครับ ตอนนี้
วันนี้คุณลุงก็คือนี่คือห้องเลยที่ให้คุณลุง
ใช่
ห้องพักผ่อนได้เลย
ไม่การที่มันมันเรือเรือยาวมาปีเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม
ดูดพลังดูดพลัง
โดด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  <laughs>
ไอ้เขาไอ้นี่
รอเช้าอยู่แล้วก็ไลฟ์สิครับ
ฮะ
จะออกอะทำยังจะออก มันเป็น host อยู่
อ๋อเหรอโอน host บอกแจ้งพี่จีบอกว่าเดี๋ยวให้พี่จีเป็น host เข้าไปบอกพี่จี ผมโทรคุยกับ
จะรอถ่าย
พี่จีว่า
อันนี้ดูอะไรครับเนี่ย ดู อันนี้เขาเรียก
ยาง
ขอบ
ไม่งั้นก็โอน host มาเครื่องนี้ก็ได้
มันจะเปลี่ยนจอ
สิบสองศูนย์
ใช่ครับสิบสามสองศูนย์
สิบสามสองศูนย์กับสิบสองศูนย์
ใช่ครับเฮียเพราะอย่างพวกไซส์ใหญ่พวกร้อยยี่สิบสองมันจะผลิตรอมาก่อนอยู่แล้ว มันจะไม่มีแบบว่า order to order ให้เฮีย
โหครับ บอส เครื่องบินเลยนะเนี่ยในข้างในฮะ ดูจากข้างในก่อนนะครับ
ตรงนี้ข้างในมันเป็นยานยนต์แล้วมันเป็นเครื่องบินนะเหมือนเลยเหมือนเลยเหมือนเลยเหมือนข้างในอันนี้คล้ายๆ
ข้างในเป็นเครื่องบิน
Cayenne เลย
ใช่ใช่ใช่
คล้าย Cayenne เลย
เหมือนกันทุกอย่าง
คล้าย Cayenne เลยโอ้โห
ครับ เดี๋ยวขากลับผมก็ ผมก็นั่งคันนี้ไปนะขากลับ <laughs> โค้ชสุเจินผมไม่ไปก็โค้ชสุเจินแล้ว
นี่เขาวิเชียรไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมนั่น
ใช่ใช่ตอนนี้ฮะ มีข้อมูลไว้เก็บข้อมูลไว้หมดเลย เจ็ดที่นั่งฮะ
อุ้ย
เข้าไปนั่ง
ข้างหลังก็สบายเลยนี่ก็นี่อะไรเนี่ย
นั่งได้จริง
โอ้โหเป็นไง
นะโยกโอ้โหดูเฉพาะแค่เบาะนั่งก็
ไฟฟ้าทั้งสาม
ครับ อันนี้ใหญ่ที่สุดนะครับ รถ เอส ยู วี ใหญ่ที่สุดของ Mercedes-Benz นะฮะ หกล้านกว่าครับ
นี่คือเก้าล้านกว่าครับ
ฮะ
ตัวนี้เก้าล้านครับ
เก้าล้านใช่ไหม
ตัวนี้เท่าไหร่
ล้านสี่ครับ
อ๋อประกอบในไทย
กรอบเลยครับ
แปดล้านห้าครับ ใช่ครับแปดล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่นี่ประกอบไทย
เนี่ยเดี๋ยวตัวนี้
อ๋อ ต้องแตะตรงนี้ ต้องแตะตรงนี้ฮะ อ๋อ แตะตรงนี้แล้วมันเลื่อนเองฮะ แตะตรงนี้แล้วมันเลื่อนเองครับ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ครับ
ก็เหมือนกัน
ยกขึ้นเองครับ มันยกขึ้นเองฮะ มันยกขึ้นเองครับ
ประกอบภายในประเทศครับ นำเข้ามีจอเหมือนกันครับสอ
นะครับ นี่ครับ นั่งได้สองที่นั่ง
ทำลาบหมด
ผม ผม ผมขึ้นได้ไหมเนี่ยบอส ขออนุญาตได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็จะพัก
ต้องรอก่อนเนาะ รอบอสก่อนนะ
ขึ้นเดี๋ยวเรา
เราพูดตามนะ โอ้ มีร่มแล้ว ได้ร่ม นะฮะ อ่า นี่ของแถมนะครับ ได้ร่ม สองอันนะฮะ
เข้าก่อนก็ได้ร่มไม่ได้หมด
ตัวนี้ก็หมด แต่ข้างหลังนี่มันคือข้างหลังอยู่แล้วช่วง
อันนี้ option
ช่วงช่วงที่สองแล้วอันเนี้ยมันมัน
พับเก็บของ
เด็กๆนี่นั่งสบายเลย
อันนี้วิธีการพับ พับเก็บของนะครับ
อันนี้ก็สบาย
อ่า อุปกรณ์ท่านหมดเลยฮะ
อ๋อต้องปรับต้องปรับตัวนี้ลงมาก่อน
สวัสดี ครับ อันนี้แตะตัวบน อ่า บอสแตะลงมาแล้วครับ แตะปุ๊บ ใช้แตะเอาฮะ แตะแล้วกดครับ อ๋อ
มีเรียนปรับ
มันไปเองนะ
อ๋อต้องกดค้าง
กดมันมาเองไหม ต้องค้างเหรอฮะ
ไม่ต้องกดค้างอันนี้มันจะกดค้าง
แต่ตอนตอนตอนขึ้นมันไปเองนะ
ตอนขึ้นทีเดียวเพราะมันกันบีบโดนไง
อ๋อ โอเค
ต้องกดแต่ค้าง
ต้องกดค้าง
คืออันนี้มันสามารถเอาขึ้นลงได้แล้วก็ยืน นี่เข้ามาให้แล้วแล้วก็ด้านนี้ก็คือ กดลง
ครับ วันนี้เราก็มา อ๋อ เลื่อน เลื่อนกลับ เลื่อนถอยหลังฮะ
อืมมันไปสองตัวเลยเหรอครับ
ได้สองตัวเลย
อันนี้ลงสองตัว
อ
อ๋ออันนี้กดสองตัวระวัง
ื ม
เราไปนอนไง
อืมอืมอืม
ไม่ต้องพึ่งโรงแรมแล้ว
อืม
อ๋อใช่เลยบอส ถูกต้องเลย พอดีเลยนะ พก
นะที่นอนวาง
อ๋อ นี่นอนได้เลยนะครับ
เอสคัส
โอ้โห ต้อง ต้องขนาดนี้แหละ ถึงจะปลอดภัยแล้วไปได้ทุกที่บอส
นี่ถ้านี่ถ้า
ใช่ สูง
ถ่ายรูปไว้เอาลุงไม่ต้องมีถ่ายอะไรไว้ไหม
เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โห นี่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเซ็นตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวข้างในห้องนี้
อ๋อในนู้นใช่ไหม
จะสว่างกว่าเอกสารครับ
มันมืดเลยดิมันมืดเลยดิ
เดี๋ยวเซ็นสัญญาก่อนอ่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเซ็นสัญญาก่อนแล้วกันทำให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว
ใช่ครับ
ที่เนี่ยนะ
ค่ะ
อ๋อรุ่นรุ่นใหญ่
ครับ
อ๋อไปเซ็นไปเซ็นไป
อ่ะไปไปไป ไปไปถ่ายทำไปถ่ายทำ
โค้ช รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใหญ่สุดของ เอส ยู วี เลย
ใช่
แล้วก็ หกล้านห้าหกล้านห้า
อ่าอยู่ในใจ
อยู่ในใจหกล้านห้า
ไม่ไม่ไม่เสียนะครับพี่ อ่ะเดี๋ยวจะจะเอาไว้ถ่ายรูปอะไรก่อนก็ได้ครับ
อ่ะมา รูปเลยนี่ นี่ครับท่าน
เอาเป็นวิดีโอ
เชิญครับ
แอบกันแบบ
อ่าได้ได้ครับ
ต้องมอบ
น้องน้องรับเลยครับโอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวครับ
กระเป๋า อ๋อต้อง
อ่า ไม่เป็นไรครับน้องไม่ใส่เพราะผมคีนในห้องนี้หมดแล้วแต่คือผมไม่อยากให้มันเกินห้าคนหกท่านอย่างเงี้ย
โอเคครับ โอเคครับ
ถ่ายนี่เลยไหม
ชัดๆเลย
คือเขาปกติเราซื้อรถเบนซ์กันเราจะเอาเงินมากองกันไงมาถ่ายรูปอันนี้เขาไม่รับเงินสด
ครับผม <laughs>
ก็เลยต้องเป็นแคชเชียร์เช็คหนึ่งสอง
ครับก็ วันนี้ครับ ท่านประธานกับคุณลุงนะครับก็มาออกรถเบนซ์เงินสดครับตีแคชเชียร์เช็คมาให้เลยนะครับ
ครับผม
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ
หกล้านสามหมื่น
หมื่นกว่าบาท
สามพันสี
โอ้โห
่ ร้อยครับ
นะครับถือว่าวันนี้ท่านประธานนะครับท่านก็ ถอย เบนซ์ถือว่าใหญ่สุดนะครับรุ่นอะไรนะรุ่นทั่วดิ
จี แอล เอส ครับ
จีแอล เอส นะใหญ่สุดครับเพื่อที่จะ เป็นม้าศึกนะครับออกไปช่วยทีมงานทั้งประเทศเลยครับกับคุณลุงต้องบอกว่าพวกเราโชคดีมากๆเลยนะครับขอบพระคุณครับวันนี้ก็มีผู้นำของเราครับเดินทางมากันมากมายเลย นะครับมาเป็นสักขีพยาน
คุณวิเทียนถ่ายยัง
นะครับ
ถ่ายแล้วใช่ไหม
เพราะว่าต่อไปนี้ครับ พวกเราก็คงจะมาออกเบนซ์นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้นำของเราโค้ชวิเชียรนะครับมาออกรถเบนซ์ที่นี่นะครับท่าน
จองฮะโอ้โหอย่างนี้ต้องมาแล้วครับ มันโอ้โหมันหรูขนาดนี้นะฮะดูดิฮะเขาจัดเตรียมให้เรียบร้อยเลยเนาะ
โอเค นะฮะ
สองพันล้านอ่ะ
ครับ
เอ่อออกที่นี่
เป็นนักขัตฤกษ์ที่ดีงามมากๆเลยคุณรุ้ง
นะครับเดี๋ยวผมขอเข้าเอาระบบก่อนดีไหม
กับท่านประธาน
<laughs> เดี๋ยวเอาเข้าในระบบก่อนเอ่อ
วันนี้ท่านประธานกับคุณนุ้ง ได้ข่าวว่าออกคันนี้เสร็จแล้วจะขึ้น
ขึ้นเหนือ
ภาคเหนือ
อ๋อเชียงใหม่
ต้องครับ
โอเคครับ
วัตถุประสงค์เลยครับที่เราออกรถคันนี้เนี่ยนะครับก็เพราะว่า
ครับ
ถึงเวลาแล้วนะครับที่สถานการณ์โควิดมันคลี่คลายแล้วนะฮะแล้วเราก็ตั้งใจว่าจะออกไปช่วยเหลือ นะฮะสมาชิก นะฮะทั่วทั้งประเทศเลย
โอ
นะฮะก็เลยตัดสินใจนะครับก็มา
้
ซื้อรถคันนี้ขึ้นมาครับเพื่อจะให้เป็นพาหนะ เดินทางไปทั่วประเทศนะครับเพื่อจะช่วยเหลือสมาชิก ที่มีความตั้งใจต้องการที่จะประสบความสำเร็จ นะครับ
ขอบพระคุณมากครับนี่ถือว่าเป็นข่าวดี มากๆเลยของ ที ทู อาร์ เรานะครับ ก็วันนี้ท่านประธานครับ ใช้เงินสดๆนะครับ เป็นแคชเชียร์เช็คเงินสดๆนะครับ อ่าเราจะมีเลิกตอนออกประมาณเท่าไหร่ครับท่าน
เอ่อบ่ายโมงยี่สิบเก้านาที
อ่าซึ่งวันนี้ตรงกับวันจันทร์
วันนี้วันอังคาร
ที่ เอาวันนี้วันอังคารที่ยี่สิบหก
ราคา
อ่าอังคารที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกนะครับ วันนี้ก็ผู้นำของเราที่มากันนะครับ มากันหลายท่านเลยอ่ะขอดูหน้าผู้นำหน่อยสิขอดูหน้าผู้นำหน่อยอ่า
เข้าแถวเข้าแถวเข้ามาเข้ามาเลยครับเข้ามา
นะครับ เอาเข้ามาเข้ามาในเข้ามาใน
เลี้ยงเลี้ยงอ่า
นะครับ ก็ ผู้นำของเราก็คุ้นๆกันนะครับคู่หูดูโอนะครับ น้องปานกับลูกชายนะครับ
สองสาวไปเต้นมา
อ่าวันนี้ก็เดินทางมาจากหัวหินเลยนะครับ วันนี้มาเป็น
มามา
อ่ามาแล้วอ่านี่ครับโค้ช
สามสามสาวสามสาว
รูบี้
อ่า
รูบี้เอมเมอรัลนะฮะ
อภิเต้เข้ามานิดหนึ่งครับ วันนี้ก็นางฟ้าซูเจินนะครับควงคู่กับหนุ่มน้อยหน้ามนนะครับอ่าคนรักครอบครัวนะครับอ่า
อ่า
น้องตะนะครับแล้วก็โค้ชวิเชียนนะครับ
คนวิเชียน
รวมถึงนุชนาธนะครับอ่าวันนี้ ดีใจไหมครับ สัมภาษณ์นิดหนึ่งดีใจไหมวันนี้ดีใจ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นนะฮะรถหรูมากๆเลยอ่ะ
สุดยอด
นะครับเมื่อกี้ท่านประธานก็ให้สัมภาษณ์แล้วว่าออกรถคันนี้มาเนี่ย เพราะว่าจะ อ่าขึ้นเหนือเลยนะครับ วันที่สองนี้เราก็จะไปช่วยทีมงานที่ภาคเหนือกันเลย ถือว่าภาคเหนือโชคดีมากๆนะครับ แล้วก็มีกันหลายทริปนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านประธานขอบคุณคุณรุ้งนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นแบบอย่างให้กับพวกเรานะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ เราจะกดปุ่มสตาร์ทพร้อมๆกันครับ ว่าวันนี้ทุกคนครับ ที ทู อาร์ ไม่ใช่พันล้านครับหมื่นล้านแน่นอนครับ
อ้าวมาร้าน มาร้านแน่นอนนะฮะ
โอเคครับ โอเคครับ
โอเค
อันนี้เป็นคลิปใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวจะส่งเข้าไปในห้อง
อ่า
เดี๋ยวส่งเข้าไปในห้อง นะครับ มีทุกคนเลยแต่ไม่มีผมคนเดียว
อ่าโอ้เสียงดังกว่าเขานี่เสียงดัง
เอาเสียงเนี่ย
มามาด้วยเสียง มาด้วยเสียง
เสียง
อะไรเสียง
เขาก็รู้แล้วว่าใคร
คุณเจนก็มาซ่อมบำรุงที่นี่
ฮะ
ได้ด้วยเหรอฮะ
ไม่ได้ค่ะ
ได้
คนละศูนย์
อ่ามันได้ทั่วประเทศหรือเปล่าเป็นไทยแลนด์
อันนั้นมันเป็นอะไรนะอะไรสตาร์
แฟกสตาร์แฟก
เป็น dealer
สตาร์แฟก เป็นสตาร์แฟกมันไม่ได้เป็นเว้นศูนย์ไม่
ศูนย์ไม่ใช่ศูนย์เบนซ์
มันไม่ใช่เป็นไทยแลนด์อะไรเงี้ย
ไม่ศูนย์
ไม่เหมือนกัน
เหมือนกันเข้าได้ทั่วประเทศ
เหรอคะ
ได้ถ้าเบนซ์เนี่ยก็คือศูนย์เบนซ์ทุกอันเนี่ยเข้าได้หมดเลย บริการแต่เขาถึงจะเขาเข้าตรงนั้นใกล้บ้านไง
จริงไหมวะ เหมือนจะเคยถามเขาอะเขาบอกว่าไม่ได้ต้องไปที่นู่น
ได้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  ก็เพราะเราเสียค่าบริการเหมือนกันไงสวัสดีครับพี่ติ๋ว
เข้ามาอย่างนั้น
ใช่
ครับพี่ติ๋วสวัสดีครับ
อุ้ยไฟทำไมส่องหน้าเราอะ
นี่ไงนี่โค้ดอยู่อย่างนี้
ใช่ อ๋อ
เอาเหรอ
เขาฉายอยู่นี่ทำไมไฟตก
ตกใจหมดเลย
ที่นี่เขาจะเน้นทำเป็นยุคดิจิตอลหมด
นะครับ
อืมทุกอย่างเป็นดิจิตอล
แล้วเราต้องเลือกศูนย์ที่มันเหมาะกับธุรกิจเรา
ทันสมัยมาก
นะ ทันสมัย
อ๋อพอไปยืนปุ๊บมันมีไฟส่องหน้า
นั่นไง
นี่ไงโปรเจคเตอร์ อารมณ์เหมือนเรามาออกรถเองเนาะ
ใช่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 ก็คือของเรานะจินตนาการไว้
<laughs> เราจะ เราจะดูดพลัง
ไม่เราฝึกให้ถ้าเราจะออกรถเบนซ์บอกให้มาออกที่นี่มันสวยแล้วมัน
ใช่
เนาะ
มันได้ภาพได้ทุกอย่างเลย
คือ มัน วี ไอ พี มัน
อืม
เดี๋ยวเราออกใหม่
ออกไหม <laughs> โคตา
<laughs>
เออ
เอาใหญ่ๆเงี้ยนะ